สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องของเอ่อ point of sale นะครับ P O S pos นั่นเอง point of sale นะครับ คือ point of sale แปลตามตัวก็คือจุดของการขายเนาะ ระบบ pos เนี่ย ผมคิดว่าคนไทยยังไม่ค่อยใช้กันเยอะนะครับ ผมไปดูอย่างอย่างต่างประเทศที่ผมเคยไปเนาะอย่างญี่ปุ่นเนี่ย ร้านอาหารเล็กๆ ที่ไม่ใช่แฟรนไชส์หรือมันเป็นร้าน stand alone นะครับ เขาก็ยังอย่างน้อยๆอ่ะเขาจะมีเครื่องคิดเงินอ่ะ แต่แบบว่ามีสามารถปริ้นออกมาได้เนาะปริ้นเป็นกระดาษใบเสร็จออกมาได้ แต่ประเทศไทยอย่างร้านอาหารทั่วไปของเรายังไม่ค่อยมีระบบถึงขนาดนั้นนะครับ ก็เลยว่าคนที่มาดูคลิปเนี่ย ก็คงเป็นระดับแบบ Gen Y หรือ Gen Me Gen Z อะไรลงไปนะฮะ ก็คือคิดว่าผมคิดว่าระบบ pos เนี่ยมีประโยชน์มากนะครับ อยากให้ลองนำไปใช้กันดู ที่ผมจะพูดวันนี้จะผมเป็นจะเป็นการยกตัวอย่างของระบบของร้านผมเองนะครับนะฮะระบบ pos โดยรวมนะครับ ก็จะเดี๋ยวจะเขียนไดอะแกรมโดยรวมให้ดูนะครับ ก็จะมีอันนี้ก็จะเป็นปืนนะฮะเขาเรียกว่า barcode scanner นะครับ barcode scanner ครับ barcode scanner จะต่อเข้ากับตัวเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ก็คอมพิวเตอร์รุ่นเก่าเนี่ยนะฮะเอามาต่อไว้อย่างนี้นะฮะต่อผ่าน ยู เอส บี นะครับนี่คอมพิวเตอร์นะฮะจอก็จอ แอล ซี ดี ทั่วไป แอล อี ดี อะไรแล้วแต่นะฮะอันนี้ ซี พี ยู นะ เคสนะครับ อืม แล้วก็ส่งสัญญาณไปที่หน้าจอเนาะ ก็มีโปรแกรม โปรแกรม pos นะครับ อยู่ในนี้ อันนี้โปรแกรมหน้าต่างโปรแกรม pos นะครับ แล้วก็จะส่งไปที่ มันจะ อันนี้คีย์บอร์ดเนาะทำเป็นเหมือนกันนะคีย์บอร์ด ไว้พิมพ์ค้าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ พอมันก็จะส่งไปที่ Enter Enter รูปร่างยังไงประมาณนี้นะครับ Enter ใบเสร็จนะครับ ปรินเตอร์ใบเสร็จนะฮะ อันนี้เขาเรียกปรินเตอร์ใบเสร็จ ปรินเตอร์สลิปนะครับ สลิปปรินเตอร์ สลิปปรินเตอร์ โอเค แล้วก็จะมี เอ่อ cash drawer นะครับ ลิ้นชักเก็บเงิน มี cash drawer ลิ้นชักเก็บเงินนะครับ อืม ประมาณนี้นะฮะ ก็ไม่ยากเลยนะครับ ส่วนประกอบก็ประมาณนี้ เริ่มที่เราจะมีสินค้าเนาะ สินค้าก็จะมีบาร์โค้ด แมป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  ยิงไปที่สินค้า สินค้าก็จะยิงส่งสัญญาณเข้าไปในที่ ซี พี ยู โปรแกรมประมวลผลนะครับ pos ก็จะคิดข้อมูลเนาะ คิดราคาคิดอะไรเรียบร้อยก็จะบันทึก แล้วก็คิดเงินรวมก็ปริ้นออกมานะครับ แล้วก็ อันเนี้ยสามารถไปต่อสาย อาร์ เจ อะไรสักอย่างนี่แหละครับ ส่งสัญญาณ เมื่อเรากด enter เนาะ สัญญาณก็จะส่งให้สามารถทำให้ลิ้นชักเนี่ยเด้งออกมา เหมือนระบบพวกเซเว่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อืม อันนี้คือภาพโดยรวมนะ ยิง ยิงเข้าโปรแกรม แล้วก็คิดเงินรวมปรินเตอร์ ปริ้นออกมานะฮะ ปริ้นสลิปออกมา แล้วก็เด้ง ปั๊บ เก็บเงินเรียบร้อยนะครับ อันนี้โดยรวมเนาะ เราจะมาเจาะลึกแต่ละอันเนาะ ไอ้ barcode scanner เนี่ย มันมีหลายแบบนะครับ ถ้าราคาถูกหน่อยเริ่มตั้งแต่พันกว่า ราคาพันกว่าผมไม่ค่อยแนะนำนะครับ เพราะว่าที่เขาใช้มาเนี่ย ไม่ค่อยดี จริงๆอยากให้ซื้อสักสามพันขึ้นไปนะครับ ผมใช้มาสองปีแล้วก็ยังไม่เสียเนาะ ตัวสามพันกว่าบาท ไปหาซื้อได้ตามตามเน็ตทั่วไปเนาะ ตามร้านคอมพิวเตอร์ทั่วไป ซี พี ยู คอมพิวเตอร์ ชุดคอมพิวเตอร์ผมแนะนำว่า ควรจะเป็นรุ่นที่ไม่เก่าจนเกินไปนะครับ เอาสัก เอาสักไม่เกินห้าปี ถ้าเกินนั้นเนี่ย การซ่อมจะลำบาก มีโอกาสเสียสูง แล้วก็ศึกษาด้วยนะครับว่าโปรแกรม pos ของคุณนะรองรับฮาร์ดดิสก์แบบไหน เพราะฮาร์ดดิสก์สมัยใหม่มันจะเป็น รู้ๆอยู่เนาะ มันจะเป็นฮาร์ดดิสก์แบบไม่ใช่จานหมุนละ ฮาร์ดดิสก์เราเดิมจะเป็นอย่างนี้นะครับ มันจะมีจานหมุนข้างในนะครับ อันนี้คือฮาร์ดดิสก์ไดรฟ์นะฮะ ก็คือแผ่นจานหมุนข้างในแล้วก็อันนี้จะเป็น เอส เอส ดี คือโปรแกรมของผมที่ผมใช้เนี่ยรองรับแต่เฉพาะ Hard Disk Drive นะครับ แต่ เอส เอส ดี ไม่รองรับ คุณก็ระวังด้วยต้องถามเจ้าของผู้ผลิตนะ Hard Disk มีสองแบบ เครื่องคอมสมัยใหม่จะเป็น เอส เอส ดี เกือบหมดละ ก็ต้องระวังไว้หน่อย โอ้อ่า มาที่คอมพิวเตอร์เนาะอย่างน้อยๆ อย่าเก่าเกินไปนะครับ เพราะว่ามันจะไม่ค่อย support โปรแกรมแล้วก็ไม่ค่อย work อะครับ มันจะช้าแล้วเวลาการประมวลผลโปรแกรมเลยจะช้า มาดูที่โปรแกรม โปรแกรมนะฮะ มีเยอะครับ search ใน Google ก็น่าจะเจอนะครับ search ใน Google ก็น่าจะเจอก็ โปรแกรมเนี่ยช่วยได้เยอะ จะมีหน้าการขายระบบสมาชิก แล้วก็การจัดการคลังสินค้า มันมันมันมีประโยชน์นะครับ มันจะคิดว่าอย่างผมขายขายยาเนาะร้านยา มันก็จะมีระบบประโยชน์เด่นๆก็คือ ระบบวันหมดอายุนะครับ ระบบว่าสินค้าเหลือเท่าไหร่ ระบบสมาชิกเนี่ยสำคัญช่วยได้เยอะ เช่นผมขายของออนไลน์เนี่ยผมสามารถลงระบบสมาชิกอยู่ในนี้ได้เลย แล้วสามารถ run ไปเรื่อยๆ อืมสมาชิกที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยเราก็จะมีฐานข้อมูลลูกค้าเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็เหมาะเหมาะมากเหมาะกว่าการใช้ Excel เยอะครับ โปรแกรมลองหาใช้ดู ปรินเตอร์เนาะ ปรินเตอร์ก็จะมีปรินเตอร์มันจะมีสองแบบนะครับปรินเตอร์มันจะมีสองแบบ ถ้าปรินเตอร์ของมันจะมี thermal นะฮะ thermal printer แล้วก็ dot matrix นะฮะ คือ thermal เนี่ยใช้ความร้อนต้องใช้กระดาษพิเศษ กระดาษความร้อนนะครับ อันเนี้ย thermal เนี่ยจะเห็นทั่วไปของตามเซเว่นกระดาษมันถ้าเก็บไปนานๆเหมือนกระดาษสลิปตามตู้ เอ ที เอ็ม ตามเซเว่นนะ เก็บไปนานๆมันจะลอก แต่ถ้า dot matrix อ่า dot matrix เนี่ยมันจะไม่ลอกก็คือใช้กระดาษธรรมดา ใช้ลักษณะ inkjet พิมพ์กดลงไปนะฮะสามารถใช้ลักษณะกระดาษแบบ Copy ได้ แต่ thermal ใช้ไม่ได้เนาะข้อดีของ thermal คือเร็วมากปึ๊บออกเลยแต่ dot matrix ใช้เวลาปึ๊บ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 มันจะทับกดทับนะครับ โอเค ผมใช้อยู่ก็สองเครื่องข้อดีต่างกันไปนะครับ อันนี้ต้องใช้กระดาษพิเศษนี่กระดาษอะไรก็ได้กระดาษธรรมดาอืมถ้าแนะนำก็คือแนะนำ thermal ราคาก็เดี๋ยวนี้ก็ไม่แพงละ ประมาณ สามสี่พันก็มี thermal นะฮะ dot matrix แพงๆนะครับ แต่ข้อเด่นก็ copy ได้นะฮะ Cash Drawer นะฮะ อันนี้แนะนำให้ใช้เหมือนกัน มันดีมันมีประโยชน์นะครับ เพราะว่า อืม คนรุ่นใหม่เนี่ย มันมันมีลิ้นชักแบบ ครับกัน ไปครับ
นายเอ็ม
อย่างเดียวนะครับ ร้อยห้าสิบบาท
อะไรเอ็มยังอันนั้น
ไปหนา
เอ็มนะ
อ่ายี่สิบห้าบาท คล้ายๆกัน
เออ ดำ
ยี่สิบห้าบาท
ห้า
จ้ะ เราซื้อให้เขา โอเค ประมาณสามสิบ ร้อยห้าบาทจ้าครับ อ่ามาต่อกันเลยนะครับ Cash Drawer นี่ก็มีประโยชน์นะครับ มันจะเป็นลักษณะแบบเป็นช่องช่องเก็บเงินแต่มันดีนะ ก็เหมือนร้านพวกเซเว่นนั่นแหละ แมปแมปประมาณเนี้ยมีสี่ช่องอะไรประมาณนี้ ช่องเก็บเหรียญอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ดีนะครับ มีประโยชน์ คือมันสามารถ จัดการชีวิตจัดการเรื่องเงินแป๊บนึงครับ ครับ เอาได้ครับ
ยาแก้เมารถไหมคะ
มีครับเจ็ดบาทครับ อย่างเดียวนะครับ เป็นนะครับ ได้เลย
ใช้ยาแก้แพ้หรือเปล่า
อืมมันส่วนใหญ่นี่ออกฤทธิ์ดีในเรื่องอาการเมารถมากๆครับแค่แค่เฉยๆครับ ครับ โทษดีพอดีติดลูกค้านะครับ ก็ทำไปอย่างเงี้ยผมก็ต้องใส่เสื้อกาวเลยขายของหน้าร้านด้วยขอโทษทีนะ โอเค อ่าเรียบร้อยแล้วเนาะมาถึง Cash Drawer ราคาก็ไม่กี่พันเหมือนกันแหละสองพันมั้งนะ โอเค อันนี้คือภาพรวมโดยรวมนะฮะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับ ร้านค้า พวกร้านค้าขายของชำนะครับ แล้วก็พวกร้านกาแฟร้านอาหาร ร้านยา หวังว่าจะเป็นประโยชน์ผมอยากให้นำไปใช้เยอะๆ เพราะว่ามันเป็นประโยชน์ของตัวคุณเอง สามารถจัดระเบียบชีวิต จัดระเบียบธุรกิจของคุณได้ดี สามารถสรุปยอดขายอะไร มันเอามาวิเคราะห์ได้ดีนะครับ แนะนำให้ใช้นะฮะ อย่างอีกอย่างหนึ่งผมแนวทางในการพัฒนาในอนาคตเนาะผมก็ยังอยากได้พวก เอ่อเขาเรียกอะไรนะ barcode printer เนาะ barcode printer นี่บาร์โค้ด จะเป็นอย่างนี้แหละครับ เป็นลักษณะแท่งๆอย่างนี้แหละ อืม barcode printer ผมกำลังคิดว่าจะพัฒนาเนาะไม่ใช่พัฒนาเอามาใช้ เช่น สินค้าบางตัวมันไม่มีบาร์โค้ดเนาะมันจะวุ่นวาย ก็เลยว่าพิมพ์ชื่อเอาก็ไม่สะดวกถ้าทำเป็น หลายๆ หลายๆแบบว่าสินค้าเยอะๆนะ บาร์โค้ดปรินเตอร์สามารถปริ้นบาร์โค้ดได้ปริ้นฉลากยาได้ อันนี้ผมกำลังจะพิจารณาว่ามันคุ้มไหม แต่ตัวนี้เทคโนโลยีก็จะถูกลง เมื่อกด จี พี พี ของร้านยาเนี่ย จี พี พี คือ เอ่อ มันเป็นกฎร้านยาแบบใหม่เนาะ จะบังคับใช้ในไม่ช้า อาจต้องใช้เนาะ อันนี้คืออนาคต อนาคตนะครับ อาจจะต้องซื้อมาใช้อยู่ มันมีประโยชน์นะ อนาคตคือปริ้นอะไรได้ ปริ้นบาร์โค้ด ปริ้นอะไร ฉลากยาได้ อืม ประมาณเนี้ย โอเค อันนี้คือแนวทางในอนาคตที่ควรมีนะ ร้านทั่วไปก็ไปแปะได้อะแปะ อืม แปะสินค้าอะไรนะ ได้ได้ได้ดีเลยครับ แล้วก็ โปรแกรม pos คุณ ก็ต้องดูดีๆหน่อยนะฮะ อีกอย่างหนึ่งที่จะแนะนำในโปรแกรม pos ก็คือ ถ้าคุณมีหลายสาขา ว่าสามารถข้ามสาขาได้ไหม ลิงก์กันแบบว่าสำนักงานแบบไม่มี มีสำนักงานไหนที่หนึ่งเราลิงก์ไปที่อื่น คือโปรแกรม pos ของผมที่ผมใช้อ่ะ มันมีข้อจำกัดก็คือมัน มันลิงก์กันได้เฉพาะใน ในเครือข่ายแลนเดียวกันนะครับ เช่นอันนี้เครื่อง อันนี้เครื่องแม่เนาะ เครื่องแม่ เครื่องลูก ก็คือ client ประมาณนี้แหละ ก็คือต้องแลนเดียวกัน วงแลนเดียวกัน คือมันต่างวงแลนไม่ได้ครับ ผมก็เลยว่า คุณก็ลองศึกษาดูถ้าโปรแกรมไหนใช้ได้คุณก็มันจะมีประโยชน์กับคุณในการขยายสาขาได้ด้วยเนาะ โอเค ขอบคุณที่รับฟังนะฮะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้อะไรล่ะ เริ่มธุรกิจใหม่ ผมก็แนะนำให้เริ่มไปเลย เริ่มใช้ไปเลยตั้งแต่เริ่มธุรกิจนะครับ เพราะว่ามันจะไม่ต้องมารื้อระบบใหม่หมด อืม นะฮะ มันดีกว่าพวก Excel พวกจดบันทึก จดบันทึกหนาขนาดเนี้ย ไม่ไม่ work นะครับ ใช้โปรแกรมดีกว่านะครับ โอเค ประมาณนี้แหละครับ ส่วนยี่ห้ออะไรผมไม่ระบุนะ ใช้ได้หมด แต่ก็ใช้ให้มันดีๆหน่อย เช่นตัวเนี้ย ราคาควรจะดีขึ้นหน่อยนะครับ โอเค ติด ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ